กราบนมัสการเจ้าค่ะ อยากทราบว่าท่านชื่อฉายาในการบวชครั้งนี้
อ๋ออาตมาชื่อพระเจริญปิ่นแก้วนะ ฉายาญาณวุฒโธ
แปลว่า
แปลว่าผู้ความเจริญก้าวหน้าครับ
สา
อ่าแล้วก็ไปตามภาษาบาลี
ค่ะ
ก็ที่มา <coughs> บวชนี้ก็มารู้จากเพื่อนฝูงที่อยู่ที่ดอนเมืองเป็นทหารอากาศ
อ๋อ
เขาส่งไลน์ไปว่าจะมีการสมัครบวชแล้วก็มีใจศรัทธาแล้วก็อยากจะอุทิศถวายในหลวงสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็ทำดีมาตลอดแต่ว่าตัวเองมองเห็นตัวเองแล้วนะ แล้วคนอื่นนี่จะได้มองเห็นเราทั่วกันไหม แล้วก็เลยตัดสินใจมาบวชพอเริ่มโครงการนี่ท่านสาธุก็กราบไหว้นะ <coughs> พระราชเมธีนี่ท่านก็มีใจปราณีเมตตาปราณี ก็รับบวชและก็ให้ความสนอกสนใจปกครองเหมือนลูกเหมือนพ่อปกครองลูก
อืม
เตือนสติให้ระวังกายวาจาใจให้นิ่ง แล้วก็อนุโมทนาสาธุท่านเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสวัดหินหมากเป้ง ก็จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะ <coughs> ท่านก็สอนให้นั่งสมาธิ
พระอาจารย์บุญทวี
เออท่านอาจารย์บุญทวีสาธุลืมชื่อท่านนะสาธุขอโทษ <coughs> เราก็ในโครงการนี้เราเป็นฆราวาสมาว้าวุ่นที่สุดในชีวิตก็คือการอยู่ในเพศฆราวาสทุกอย่างจีปาถะมันวุ่นวายไม่รู้จะไปพักที่ไหนก็หันมาเข้าวัดเข้าวาทางเหนือแล้วก็ไปทางใต้แล้วก็เพิ่งมาก็มาประจบอยู่กับพวกพระนวกาพวกเดียวกันท่านก็สอนแนะแนวให้ปฏิบัติให้มีสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวเองว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่ขณะนี้เราพูดอะไรคิดอะไรกันเราว้าวุ่นจิตใจไหมเรามาเพื่อความว้าวุ่นหรือว่าเพื่อความสงบเรามาแสวงหาเพื่อความสงบท่านก็แนะนำให้อ้าวนี่ก็เป็นสมาธินั่งหัดขัดสมาธิกันบ้างสวดมนต์ให้กำจัดกิเลสไปไม่มากก็น้อยนะก็จะรู้มากไปกว่าครูบาอาจารย์ก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วก็ทำไปทำไปทำให้จิตใจโปร่งใสผ่องแผ้วตลอดโอ้อันนี้ก็เป็นหน้าบุญอย่างยิ่งที่ได้ไปนมัสการท่านรูปท่านพ่อ
สุเทพ
เออท่าน ท่านพ่อ หลวงปู่เทศ เคยได้อ่านหนังสือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อเราเป็นเด็กละ
โอ้
สมัยนั้นนะ
นานมาก
โอ้นานมากเลยสมุดสมุดเล่มนั้นไปอยู่ในศาลาไทย ตอนนี้เขารื้อศาลาไทยก็ทำเป็นป้อมยามไม่รู้หายไปไหน เราไปนั่งอ่านดู ก็เลย ไม่เป็นจะเป็นจริงหรือนั่งยังไงรู้ยังไงแล้วก็เป็นเด็กว่านอกนะพอมาสัมผัสจริงๆก็ลึกซึ้งหลวงปู่นะ หลวงปู่แล้วก็ทำตามที่ท่านสอนไว้ให้ ประพฤติปฏิบัติตัวเป็นคนดีถึงว่าดีไม่มากก็ขอให้ดีถวายแด่ท่านพ่อในหลวงของเรา
สาธุ
เพื่อมาบวชมานี้เพื่อตอบแทนแผ่นดินแล้วก็จะนำธรรมะที่เราได้ศึกษา ทั้ง วัด พระรามเก้าและวัดหินหมากเป้งจะไปขยายให้ทุกชนเผ่าที่เราสัมผัสได้ จะนำธรรมะเหล่านี้ไปฝึกให้เขาอย่างเช่นชาวเขาเผ่ามงกะเหรี่ยงพวกไทยใหญ่เนี่ยเราคุ้นเคยกันดีและคนชาวเผ่าต่างๆที่เราเคยไปถ้าเราไปถึงก็จะเอาคำพูด คำสอนเหล่านี้ไปขยายให้ แล้วก็ <clears throat> อนุโมทนาสาธุร่วมหมู่จิตอาสาด้วยอันนี้ดีมากเลยที่รู้จักชื่อก็มีไม่รู้จักชื่อก็มีนะ
สา สาธุค่ะ
เออก็ขออนุโมทนาใครได้ยินอาตมาพูดแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุนะขอให้เจริญเจริญในสิ่งที่ควรทำสิ่งที่เกิดแล้วสิ่งประเสริฐเกิดขึ้นในตัวในตัว แต่แรกแต่นี้ไปปลายหน้าก็ขอให้ทุกท่าน จงเจริญในศีลธรรมนำความรู้มาให้สู่ในตนในตัวบุญกุศลอย่างยิ่งก็ขอให้ท่านเจริญเจริญในศาสนาและกุศลในนี้ด้วยเถิดขอจบเพียงเท่านี้นะ
สาธุค่ะ สาธุ